สวัสดีครับเพื่อนๆบาเมงครับกลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟนะครับวันนี้มาที่บ้านพี่โอ๊ตตะดึง
สวัสดีครับ
วันนี้มา ดูหน่อยว่าบ้านพี่โอ๊ตเนี่ยมีอะไรอัปเกรดบ้างวันนี้
โอ้ย
จะมาทำกาแฟให้ความกินด้วยเครื่องอุปกรณ์แฟร์โปร 2ที่ไม่มีแล้ว
นี่ไม่มีแล้ว
<laughs> ตอนนี้
อัปเกรดเรียบร้อยแล้ว
อัปเกรดเป็นอะไรบ้างอ่ะไปดูหน่อยมีอัปเกรดอะไรบ้างอ่ะตอนนี้เครื่องบดจากคอมเมนเดนเต้นะยังมีอยู่ไหมคอมเมนเดนเต้
นี่มี community อยู่นี่
อ๋อของมันต้องมีนะอ่ะพี่โอ๊ตยกมาดูหน่อยที่คอมเมนเดนเต้ตอนนี้ มันมีหลายสีนะหลายเวอร์ชั่นมากตอนนี้กลายเป็นสีดำไปแล้วนะครับแล้วก็อัปเกรดเป็นตอนนี้ก็
ใช่ แทนแทนแทน
EK นะฮะแล้วก็เครื่องสกัด
อี
แฟร์โปร2ตอนนี้อัปเกรดเป็น
ชมพู หวานแหวว
<laughs> น่ารักจริงๆ
หวานแหวว
นะเดี๋ยววันนี้เราลองมาสกัดนะกาแฟอยากรู้เหมือนกันว่ารสชาตินะฮะจากลามาลีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับด้วยบาริสต้าคนนี้อ่ะ ไปเลยลุยไปเลยนะฮะ
ฟังเสียง
มันมีความสุขนะเสียงนี้มันมีความสุข
เพราะจริงๆเพราะอะไรถึงซื้อ
เพราะอะไรก่อน
เพราะอะไรก่อน
เพราะอะไรฮะ
ไม่รู้เลย
อะไรเข้าสิงคุณ
ไม่รู้เลย
คนจริงไหมที่ว่าเข้าวงการนี้แล้วทำกาแฟเองประหยัด
ไม่จริงดูสิ
นี่วางบนบาร์นี่ก็หลายแสนแล้วนะ
จากหลักหมื่นกลายเป็นหลักแสนไปแล้ว
ใครที่ยังคงกินกาแฟเซเว่นอยู่นะฮะรบกวนกินกาแฟเซเว่นต่อไป ไม่ต้อง move เข้ามานะอ่ะเดี๋ยวเราก็สกัดกาแฟกันต่อนี่ในบาร์นะฮะ ขอโฆษณาหน่อยนะ Sleepless X Palm666 นะฮะใครยังไม่มีนะก็จับจองกันได้นะฮะกินอร่อยผมก็ลุยไปเลยชึบ เนียนกริบ วันนี้ช็อตเป็นไงบ้างสวยงามไหมขอดูหน่อยฮะ
ลองชิมลองชิมด้วยต้องลองชิมด้วย
นี่พี่โอ๊ตทำให้นะฮะลองดู กลิ่นดีมาก กลิ่นแบบช็อกโกแลตเตะจมูกมาก
ชิมชิมชิม อย่าซื้อสิ ซื้อเดี๋ยวเมา
เดี๋ยวขอวันนี้เป็นลาเต้แล้วกันพี่โอ๊ตนี่ยังมี steam ให้ด้วยโอ้โหนี่นะฮะ บาร์นะฮะสบายสบายแบบนี้นะฮะ คนเราควรจะมีแบบนี้ทุกคนหรือเปล่านะเป้าหมายของเราคืออยู่ที่ EK อันนึงรามาอันนึง ใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่
แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะ สตรง steam อะไรก็เรียบร้อยน่ารักน่ารัก นี่ steam ทุกวันปะ
ทุกวันเลย
นี่เรามาไกลมากเลยเนาะจากแฟร์โปรทูจาก
ปฏิม
moka pot เดียว
ใช่มอคค่าพอ
พี่โอ๊ตกิน moka pot นะ
ใช่กิน
ตอนนี้จาก moka pot เครื่องละ1,000 กว่าบาท
พันกว่าบาท
ตอนนี้แสนละ ชีวิต กินเซเว่นได้กินเซเว่นครับแนะนำ
คง คิดว่าคงไม่ไปถึง Slayer นะ
<laughs> นี่อย่าไปพูดเดี๋ยวมันจะ transform ตัวเองเป็น Slayer หรือเปล่า
เดี๋ยวมันจะมาใช่ไหม
ไม่เน้นสวยเน้นอร่อยนะนี่ ชึบ
มือสั่น
เห็นกล้องก็แบบนี้แหละปกติอ่ะโอเคมีลายก็ถือว่า น่ารักกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
มือสั่นมือสั่น
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่โอ๊ตมากนะฮะกับคลิป5 นาทีที่ปาล์มจะมีคลิปลงกับพี่โอ๊ต
อร่อยแน่นอน
นี่
นี่อย่างเงี้ย
ไหนลองชิมหน่อยดิ
ลอง
ราคาคุยหรือเปล่า เนียนกิ๊บเลยอ่ะ ขายกาแฟกันไหม
เนียนไหม
<laughs> เอ้ยเราคั่วอร่อยแล้วเหมือนกันเนี่ย
พอได้ไหม
อร่อยมาก
โอ้ย
แล้วเจอกันบ๊ายบาย